เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า
บีอะไรอ่ะ
บีฮะ Bee Swarm Simulator อุตส่าห์จะให้ช่วยเปิด
<laughs> Bee Swarm
Bee Swarm ไม่ได้เล่นต้องนานมากเลยนะเนี่
เอาทำไมพี่เอกเป็นผู้อ่ะ
ย เออไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นเป็นปีเลยอ่ะ
พี่ฝนเป็นกรรไกรเนี่ยเอาไปตัดน้ำผึ้งได้
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะ ครั้งที่แล้วเราทำอะไรไปบ้างก็ไม่รู้เป็นปีแล้วอ่ะพี่ฝน
ทำอะไรไปบ้างก็ไม่รู้แต่ดูนั่นก่อนทุกคน
ดูไหนอ่ะ
นู่นข้างบนนั่นน่ะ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 นู่นน่ะนู่นน่ะเห็นนะเปล่า
ปูนน่ะเหรอ
ใช่แล้วเนี่ยปูนอะไรอะปูนปูนแท่งๆเนี่ย
อ๋อแท่งๆเนี่ยคุณตั๊กกะแตนตำข้าวไม่ใช่ดิตั๊กกะแตนกิ่งไม้นี่
เออดูเขาเต้นซะก่อนน่ารักตะมูตะมีชะมัดเลย
ยึกยักยึกยักอยู่งั้นน่ะ
เออไหนไหนอะรังผึ้งพี่เอกอยู่ไหน
อ๋อรังผึ้งของพี่เอกอยู่ทางนี้
หุย
นี
หุย่สวย
นี่ดูผึ้งพี่เอกมีน้องผึ้งสามโต
เฮ้ยสวยน่ารัก
แล้วก็ของพี่ฝนนะพี่ฝนที่เก็บของพี่ฝนดีกว่าของพี่เอกอีกอ่ะ
จริงเหรอดีกว่าอีกเหรอ
จริงดีนะนะ
เอาแล้วพี่ฝนไปเล่นมาตอนไหนไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันโหแล้วดูของเพื่อนนี่เต็มไปหมดเลย
โอ้นี่ดูรังของเพื่อนซะก่อนนี่มีคุณผึ้งอยู่เต็มไปหมดเลยนะเนี่ย
เอาละไม่ได้การแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะต้องไปเก็บน้ำหวานก่อนนะ
เก็บน้ำหวานเหรอนี่ไงเก็บในป่า
ใช่แล้ว เก็บนี่เลยนี่เก็บเก็บ
โอ้ทุ่งหญ้าในป่านี่สูงชะมัดเลยเนี่ยต้องตัดออกให้หมด
มีแค่ถ้วย
พี่ฝนมีกรรไกรอ่ะ
โอ้ยแล้วดูกรรไกรพี่ฝนตัดอย่างเร็วเลยอ่ะ
อ่า ตัดแงบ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 เลย้
โอ ดีจังเลยนะ
เออมีคุณผึ้งคอยเก็บน้ำหวานแล้วนี่นะพี่เอกอ่ะ
อ้าวเต็มซะแล้วอ่ะ
เต็มแล้วเหรอ
โอ้ต้องรีบกลับมาเอาน้ำผึ้งมาให้ที่รังก่อนนะ
อ๋อ เหรอเหรอเหรองั้นเดี๋ยวพี่ฝนมาเปิดตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
นี่เอาเข้าไปเลย
เฮ้ย
นี่
นี่ไงคุณผึ้ง
นี
คุณผึ้งพี่ฝน่อยู่ไหนหาไม่เจอ
พี่ฝนก็เปิดรังเอาพี่ฝนอ้าวแล้วคุณผึ้งพี่ฝนไปไหนอ่ะ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
เอาละตอนนี้พี่เอกมีอันนี้คือน้ำผึ้งที่ใช้ในการซื้อของนะทุกคนสี่ร้อยแปดสิบ้สี่
โอ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้แปลกันตรงๆนี่เลยฮันนี่ที่รักอย่างเงี้ยเลย
โอ้ เป็นไงมั่ง
เอาละ เดี๋ยวลองเอามาหมุนไข่ดูดิว่าหมุนได้หรือเปล่า
นี่ไงพี่เอกดูผึ้งพี่ฝนเร็ว
ผึ้งพี่ฝนคืออะไรอ่ะ
นี่ไงคุณผึ้งพี่ฝนเห็นยัง
โอ้หรูหราหมดอ่ะโหไม่ได้การแล้ว
อ๋อหรูหราหรูหรา <laughs> หรูหรา
อะไรอ่ะไม่สามารถหาไข่ได้คืออะไรหรอ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
น่าจะตังค์ไม่พอ
เพราะน้ำผึ้งเขาใช้ สี่พันสองร้อย ของพี่ฝนใช้พี่เอกเท่าไหร่อ่ะ
มีอยู่สี่ร้อยเองอะ
เอาสี่ร้อยก็ไม่พอ
โธ่เอ้ยงั้นเดี๋ยวไปฟาร์มต่อนั่นอะไรอ่ะพี่ฝน
ไหนอ่ะ
เครื่องหมายตกกระจายตรงนี้
ลองกดดูจิ
ไม่ได้มาต้องนานเลยคุยกับบีที่เขาบอกว่า อะไรอ่ะโฮโฮโฮลูกูอะไรวิทอัสโน
นี่คือคุณหมีกินน้ำผึ้ง
ใช่แล้วเหมือนเขาจะให้ทำ quest นะ
ทำ quest เพื่อให้เรารับของ
ใช่แล้วก็ทำไปตามนั้นนะนะทุกคน
เสร็จแล้วเราก็จะได้ของรางวัลมาทุกคน
นี่นี่นี่ มันก็จะเร็วขึ้นนะนะโอ้โหนี่ทำไมยาวแท้ quest เอาเราก็ฟาร์มตรงนี้เกินเลยแล้วกันนะทุกคนนะตรงเนี้ยเนี่ย
อ่าฟาร์มไปเลยฟาร์มไปเลย
นี่นี่แป๊บเดียวก็เต็มแล้ว
ตัดตัดไปเลยตัดเลยงับงับงับ
โอ้พี่เอกได้แค่สี่ร้อยเองเหรอทำไมน้อยจังเลยอ่ะ
งับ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 ไปเลย
เฮ้ยเต็มอีกแล้วอ่ะ
เต็มเร็วจังเลยอ่ะเฮ้ยพี่เอกเจออะไรอ่ะได้อะไรมา
มีสอง ไหนอะไรอ่ะ
พี่เอกได้อะไรอ่ะ
พี่เอกไม่ได้ได้เห็นเปล่า
จริงเหรอ
ที่ได้นะพึ่งพี่ฝนต่างหาก
เอาเหรอ
เกสรเขากระเด็นขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเกสรกระเด็นไปเหรอนี่พี่ฝนเจออะไรไม่รู้ตัดแล้วเจออะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ฮะเจออะไรด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันมีมันมีลูกๆอะไรขึ้นมา
อ๋อผึ้งพี่ฝนเป็นผึ้งพิเศษนะดิ
ฮะเพิ่งพิเศษเหรอ
นี่พี่เอกได้เจ็ดร้อยแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่เอกว่าถุงพี่เอกมันเต็มเร็วไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่เอกจะขอไปดูที่ช็อปก่อนนะพี่ฝน
ไปชอบเหรอ
ขอช้อปปิ้งก่อน
อ๋อช้อปปิ้งเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ได้มาต้องนานโอ้
เป็นไงมั่ง
วอลมาร์ทแลนด์มีประตูเลยเต็มไปหมดเลย
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวกำลังเข้าไป
โอ้เดี๋ยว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 พี่เอกซื้อของในช็อปก่อนนะ
ซื้อของในช็อปช็อปช็อปเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วตอนนี้พี่เอกมีพลั่ว ซึ่งมันก็คือของ
ไหนไหน
อันแรกเลยนี่นะโอ้โหว่าแล้วช้าแท้เดี๋ยวเดี๋ยวถุง ถุงตอนนี้ของพี่เอกก็มีอันนี้ถ้าพี่เอกซื้ออันนี้ได้ไหมอ่ะ
อ๋อซื้อได้เปล่า
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ใช้หกร้อยห้าสิบซื้อเลยซื้อซื้อนี่เนี่ย
ซื้อเลยเหรอ
ซื้อดิ
ได้ไหมอ่ะ
ได้มาแล้วนี่ไง
โอ้ได้อะไรมาเหมือนพี่ฝนเลย
ใช่เก็บได้เจ็ดร้อยห้าสิบคราวนี้ก็จะได้ตังค์เร็วขึ้น
อ่ะไปเก็บกันต่อ
เดี๋ยวขอดูก่อนนี้คาดราคา คาดราคาเท่าไหร่เนี่ยอ้าวไปไหนแล้วคาดพี่เอกอ๋อต้องกดเลื่อนเอา คาดนี้ อะไรอ่ะราคาเท่าไหร่พี่ฝนเขาไม่ขึ้นราคา
ค่าราคาแปดร้อยน้ำผึ้ง
อ๋อนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้โอ้โหมองยากแท้เอาละแล้วก็นี้ราคา สองพันสองร้อย โอ้ โอ้โหราคาโหดร้ายนะเนี่ย ไม่เป็นไรเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีอะไรหล่นลงมาเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยมีเหรียญอะไรหล่นลงมาไม่รู้เราต้องรีบเก็บ
เอาเก็บเลยพี่เอกเก็บเลยเก็บคุณหมีเก็บไปให้หมดเลย
เก็บให้หมดเลยนะทุกคนนะ
มีเหรียญหล่นลงมา
โอ้โหตรงนั้นมีคริสต์มาสด้วยเอาละเดี๋ยวพี่เอกจะขึ้นไปฟาร์มผึ้งต่อนะ นี่ตอนนี้เรายังอยู่ได้แค่ตรงนี้ พี่ฝนเป็นไงมั่งอะ
พี่ฝนกำลังจะไปเอาน้ำผึ้งเก็บก่อน
โอ้โหดูดิคราวนี้พี่เอกกดไม่ลงเลยอะ
เป็นไงมั่ง
รู้สึกว่ามันจะไม่เต็มเร็วเหมือนเดิมแล้วพี่ฝน
พี่เอกจะต้องอัปเกรดอันนี้ที่ตัด
ใช่ต้องอัปเกรดที่ตัดเพราะว่าตอนนี้พี่เอกตักขึ้นมาได้ช้ามาก
ทำไมพี่ฝนเต็มเร็วจังเลย
ก็พี่ฝนเร็วดิพี่ฝนใช้กรุงไกตัดเลยนะ
ใช้กุงไกเลยเหรอกุงไกตัดเลยเต็มเร็วมากเลยขอบอก
เออ นี่ของพี่เอกกว่าจะได้เจ็ดร้อยห้าสิบ เอาละได้แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวพี่เอกจะเอาผึ้งมาใส่อีกนะพี่ฝนมีแค่สามโตใช้ไม่ไหว
แล้วเราจะเอาผึ้งมาจากไหนอ่ะ
หมุนไง
อ๋อหมุนกุ๊กกิ๊กกะลูกกุ๊กกุ๊กเหรอ
ใช่แล้วเอ๊ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ๋อนี่ไงนี่ไง quest มีบอกด้วยว่าเราจะต้องไปทำอะไรเก็บเกสรดอกไม้ หนึ่งพัน ตัวตอนนี้แปดร้อยแปดสิบหกแล้ว แล้วก็เก็บสีแดงด้วยพี่ฝน
เก็บสีแดงเก็บจากไหนอ่ะ
เก็บสีแดงก็ดอกไม้ที่เป็นสีแดงไง
ดอกไม้สีแดงอ๋อนี่ไงดอกไม้ที่เราจะตัดแงบๆเหรอ
นี่นี่นี่พี่เอกก็ตัดสีแดงนี่ตัดสีแดงตรงนี้ อ่านี่ไงนี่ไงบวกเพิ่มขึ้นมาแล้วร้อยสามสิบหก
อ๋อขึ้นมาแล้ว เออเออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เอ่อ ยู ไอ เขาเป็น ยู ไอ แบบเก่านะก็คือเป็นแท่งๆอยู่ทางซ้ายแต่ว่าก็เล่นสนุกดีชอบฟาร์ม
เออน่ารักดี
เอาละเดี๋ยวพี่เอกจะเก็บไปเรื่อยๆนี่ ได้สองร้อยแปดสิบตอนนี้ quest ของพี่เอกโพเลนสีขาวครบแล้ว หนึ่งพัน
ของพี่ฝนทำไมเต็มเร็วชะมัดเลย
ของพี่ฝนแข็งแรงอ่ะ
เต็มเร็วมากเลยทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสีแดงก่อนสีแดงนี่นี่สีแดงนี่ปั๊บ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะต้องไปซื้ออุปกรณ์เสริมก่อนเดี๋ยวมา
ปั๊บ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
อะไรอะเจออะไร
พี่เอกเจอตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้ทุกคน
ไหนไหนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อ้าวมันเต็มอ่ะต้องรีบต้องรีบกลับต้องรีบกลับ
เฮ้ยมันหายไปแล้ว
โหเอ้ย
โอ้แสดงว่าจะต้องเป็นพื้นหญ้าที่มีดอกไม้เยอะๆแน่นอน
พี่เอกว่าเป็นพื้นที่พิเศษอ่ะโห
ใช่แล้วเป็นพื้นที่พิเศษก็คือดอกไม้เยอะ
นี่นี่มาเร็วเพื่อนเร็วเข้าไปเลยเข้าไปเลยนี่ โห
ๆนี่น้ำผึ้งไปเก็บแล้ว
ต้องรีบปั๊มน้ำผึ้งนะ
มันจะมีสายสายออกมาด้วยใช่เปล่า
ใช่นั่นคือน้ำผึ้งที่เขาดูดมาจากที่เก็บของเรานี่ไง
เดี๋ยวพี่ฝนขอไปซื้ออุปกรณ์เสริมแป๊บหนึ่งนะ
ได้ตอนนี้พี่เอกมีทั้งหมด หนึ่งพัน กับอีกแปดร้อยแล้วก็สามสิบสี่ เฮ้ยพี่เอกเห็นของลอยอยู่ข้างบนด้วยอ่ะน่าจะเป็นของดีพอสมควรเลยนะ
นี่พี่ฝนเก็บ เก็บกระเป๋ามาได้เพิ่มแล้วพี่เอก
เอาละตอนนี้ตอนนี้ของพี่เอกต้องไปคุยกับตัวที่ชื่อว่า อะไรอะ Black Bear อยู่ไหนอะ
นู่นแบ็คแบร์อยู่นู่นนู่นขวามือขวามือเห็นยัง
ฮะเจอแล้ว Black Bear
เจอยังเจอยัง
เจอแล้วเขาจะให้อะไรเรานะ
น่าจะเป็นของบางอย่างหรือไม่ก็ให้ผึ้งหรือไม่ก็ให้น้ำผึ้งเรามาแน่นอน
เขาบอกว่าคุณเก็บดอกไม้สีแดงแล้วดีมากเลย นะจะมีสตรอเบอรี่ขนมแล้วก็ไข่เงินคืออะไรไม่รู้ เฮ้ยพี่เอกได้อะไรมาเนี่ย
ได้แล้วมานี่คุณหมีสีทองอยู่ฝั่งนี้
ดูตรงไหน <laughs> อ๋อมีผึ้งพื้นฐานผึ้งเย็นผึ้งโอ้โหมันแบบเยอะมากเลยนะรายการผึ้งตรงนี้ แล้วก็รายการไข่ตรงนี้อีกเพียบเลย อันนี้คืออะไรอ่ะของเราเหรอ
อันไหนอ่ะ
น่าจะใช่อ่ะนะเดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ สมูทไดไข่ เดี๋ยวพี่หาไข่ก่อน อ๋อ นี่ไงเยลลี่ดาว เราเอาเยลลี่ดาวเนี่ยมาใส่ในนี้ได้ไหม
เยลลี่ดาวมาใส่
อ๋อ เฮ้ยเขาเอาไว้อัปเกรดพวกนี้นะ
ไว้อัปเกรดคุณพึ่งเราเหรอ
หรอ ลองอัปเกรดดูดิ แปลงผึ้งพื้นฐาน เยด เฮ้ย พี่เอกได้ผึ้งสีน้ำเงิน
จริงเหรอ
หายาก
ไหนไหนไหนอัปเกรดยังไงอยากรู้บ้างอ่ะ
นี่ไงกดตรงรูปไข่ แล้วก็เอาของพวกนี้ไปใส่ ใส่
กดต้องรูปไข่
ใส่ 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 ใส่นี
ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลย
่ ใส่เข้าไป ใส่ตัวนี้มั่งดิ ใส่ตัวนี้มั่ง นี่ อะไรอะ
โอ้ยสุดยอดไปเลย
เลเวลขึ้น เลเวลขึ้น เยด แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
ใส่ให้หมด ใส่
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยไม่สนจุย นี่ เลเวลสามแล้วพี่ฝน
เป็นไงมั่ง
โอ้โห ใส่ให้หมด ใส่หมดทุกตัว นี่ เลเวลขึ้น level up ด้วย
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยหน้าตาดีนะเนี่ย
โอ้ หน้าตาดีเลยนี่ สาม อันนี้จะได้สามทุกคนนี่ เยด เยด โอ้ อันนี้คืออะไรอะ ของขวัญ ของขวัญกดได้ไหม ไม่ได้ต้องหาเอ็น
เป็นไงมั่ง
พี ซี เพื่อรับรางวัล โอ้ย เขาจะมีบอก เพิ่มพันธบัตรของคุณ ยี่สิบห้า อ่านยาก แสดงว่าเอามาอัปเกรดได้ นี่ไง
โอ้แสดงว่าเราหาของมาอัปเกรดให้กับคุณพึ่งของเราแล้วเขาก็จะมีเลเวลเพิ่มเพิ่มพลัง
ใช่แล้ว อันนี้คืออะไร บูทเวล โอ้ ใส่ได้หมดอะ เราก็ลากใส่ให้หมดเลย เลเวลสี่แล้วพี่ฝน
โอ้สุดยอดไปเลยอันนั้นคือเมล็ดเมล็ดอันนี้เมล็ดอะไรนะกัวจี
อะไรเกิด เมล็ดทานตะวันเอ้ย
เออเมล็ดทานตะวัน
มีกลางคืนด้วยแฮะ เดี๋ยวพี่เอกจะขอซื้อของเพิ่มแล้วนะ
ได้เลยเดี๋ยวตามไปตามไปนะตามไป
กรรไกรอันละเท่าไหร่อ่ะ
กันจำไม่ได้แล้วอ่ะ
กรรไกรจำไม่ได้เหรอ
เออเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ มีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย <laughs> โอ้เยอะจัดเลยเนี่ย ไม่ได้เล่นต้องนาน งงไปหมดแล้ว เอาแล้วนะ เปิดร้านค้า ปึ๊บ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  ตอนนี้ อันนี้ราคา แปดร้อย อันนี้ราคา สองพันสองร้อ
ซื้อได้แล้วนี่
ยนี่ ต้องซื้อมาใช้บ้างแล้ว
ได้ไหมได้ไหม
ได้แล้วนะทุกคน
ได้กรรไกรมาแล้วใช่เปล่า
ได้กรรไกรมาแล้ว เฮ้ย พี่ฝนซื้ออะไร
ฮะ ฮะ
อะไรอะ กระเป๋าอะ
อ้าวกระเป๋าไง
นี่เดี๋ยวไปดูผึ้งของพี่เอกมั่งว่าทำงานดีหรือเปล่านะ
พี่ฝนก็ซื้อกระเป๋าใหม่ไง
มีกระเป๋าใหม่ด้วยเหรอ
ใช่แล้วเพราะมันเต็มเก็บไม่พอ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เควสของเราจะต้องเก็บเกสรสีแดง อ่า สีแดงนี่ สีแดง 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 เอากดไม่โดนสีแดงเลย ฮึบ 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 นี่ สีแดง ไม่โดนเลยอ่ะ ทำไมไม่โดนสีแดงอ่ะ นี่ นี่
กดโดนไหมสีแดงโอ้ยพี่ฝนเต็มแล้วอ่ะ
อ๋อรู้แล้ว มันเต็มนี่เอง โถเอ้ยมา
โอ้ยพี่ฝนได้ quest เต็มแล้วอ่ะสีแดงอ่ะ
งั้นเรารีบไปเคลียร์ของกันก่อนดีกว่า นี่ กด E ฟืด ได้แล้วพี่ฝน
ได้อะไรมา
ได้น้ำผึ้งเพิ่มไง น้ำผึ้งเป็น หนึ่งพัน เลยนะ โอ้โห เร็วมากๆเลย เอาละ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะมีโค้ดให้ด้วยนะ พี่เอกไปดูโค้ดมาแล้ว เดี๋ยวเอาโค้ดมาใส่ก่อนเป็นโค้ดอันนี้นะทุกคน เอาละพี่ฝน พี่เอกใส่โค้ดไปได้สองตัวได้ตังมาหนึ่งหมื่นแล้วอะนะ
เฮ้ยได้เยอะชะมัดเลย
แล้วเราจะไปหมุนไข่สัตว์เลี้ยงกันตรงไหนอะ
หมุนไข่อ๋อหมุนตรงไหนอ่ะ
เนี่ยเปล่าเนี่ย
นี่ไงตรงนี้ไงมีรูปไข่เหมือนผึ้งอยู่ตรงเนี้ย
มันเหรอ
ใช่แล้วลองหมุนกุลุกกุ๊กกิ๊กดูเร็วเข้า
มีคุณตุ๊กแตนอยู่ข้างบน
ตุ๊กแตน <laughs>
สี่พันเลยเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่ฝนหมุนแล้วนะ
หมุนแล้ว กึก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 
กุ๊กกุ๊กกิ๊กกุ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 ๊กได้อะไรมา
ได้อะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
<laughs> ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ อยู่ในไข่นี่เปล่า นี่ไง
ฮะ
อยู่ในไข่พื้นฐานตรงรูปไข่นี่ไง
ไหนอ่ะ ไข่พื้นฐานตรงรูปไข่
นี่แล้วพี่เอกก็จะเอาไข่พื้นฐานตรงเนี้ยนะ
เออ
เอาไปใส่นี่
เออลองมาใส่มั่ง
นี่ใส่โป๊ะเข้าไป
เริ่มงง
ได้แล้ว ได้ผึ้งธรรมดา
อ๋อนี่ไง
โอ้
อ๋อใส่แล้ว
อืม ได้ผึ้งธรรมดา
อ้าวพี่ฝนก็ได้ผึ้งธรรมดาเหมือนกัน
ใช่แล้ว เราต้องหาไข่ที่ดีกว่านั้น สมูทไดนี่คือทำอะไรอ่ะ
ฮะ
Random Fill สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Pollen สิบห้านาที แล้วมีประโยชน์กับเราไหมอ่ะ ลองใส่ดูดิ
ไม่รู้
ปึ๊บ โอ้
เป็นไง
โอ้
เป็นไงมั่ง
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะ อ่ะ เราไปลุยกันต่อดีกว่า อ๋อ เขาจะคูณสองนี่ไง ดอกอะไร Wonderful กับดอก Dandelion น่ะ อ๋อ จะต้องเฉพาะแบบนี้เท่านั้นพี่ฝน
เรารู้จักไหม
นี่ไง ดอก อุ๊ย นี่ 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 อะไรอ่ะ
ฮะ
อุ้ยอะไรเนี่ย
ฮะ อะไรเออเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าด้วยเข้าด้วยเข้าด้วย
เออ โอ้ยอะไรเนี่ย นี่ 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 เข้า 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 โถเอ้ย เต็มซะแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
อะไรทำไมเต็มเลย
เต็ม
อ๋อไม่ได้ซื้อแผงหลังมาใช่ไหม
ไม่ได้การแล้ว เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่
อ๋อ นี่อ๋อนี่ไงเรามาฟาร์มตรงนี้ต้นไม้ตรงนี้เขาค่อยๆลดลงไปเขามีพลังเลเวลอยู่ที่สี่หมื่นกว่าพี่เอกมาเร็วเข้ายังได้อยู่
ยังได้อยู่ใช่เปล่า
ใช่ยังได้อยู่
โห มันเต็มเร็วว่ะ
มาเร็วเรามาช่วยกันเก็บเกสรนี่เกสรของพี่ฝนหล่นมาเต็มไปหมดเลย
พี่ฝนข้างบนนั่นไง
ข้างบนนั้นคืออะไร
ข้างบนนั่นคือสัตว์เลี้ยงแบบที่แบบแข็งๆอ่ะ
อ๋อแข็งแข็งแกร่งเหรอ
ใช่แล้ว แต่ว่าเขาต้องใช้ ticket แสดงว่าเราจะต้องมี ticket ด้วยมีตั๋ว
เฮ้ยพี่ฝนมีตั๋วอยู่นะ
มีตั๋วอยู่เยอะไหมอ่ะ
มีตั๋วอยู่สามใบ
โห สามใบจะพอเหรอ
อ่ะแล้วเขาใช้กี่ใบ
มันไม่ใช้เป็นสิบสิบใบเหรอ
ไม่งั้นก็ลองไปดูดูไหมเดี๋ยวพี่ฝนไปดูให้พี่เอกฟาร์มไปก็แล้วกัน
ฟาร์มอะไรตอนนี้มันเต็มเร็วมาก เดี๋ยวพี่เอกต้องเปลี่ยนกระเป๋าใส่ของแล้ว
กระเป๋าพี่ฝนเหลือเฟือ
เอาละ เดี๋ยวขอมาซื้อหน่อยนะ กระเป๋าใส่ของของคุณหมี กดซื้อของละ
ไหน
กระเป๋า อันนี้ราคา ห้าพัน ใช่ไหม อันนี้ราคา สองหมื่น ไม่พอเอา ห้าพัน ไปใช้ก่อนนะทุกคนนะ
ตังค์มีน้อย
ตังมีน้อยต้องใช้สอยอย่างประหยัด อันนี้เราก็ฟาร์มต่อเลยแล้วกัน ที่เก็บของผึ้งคืออะไรอ่ะ อ๋อ เก็บได้ด้วยเหรอ เอาละ สามารถเก็บของไว้ได้ด้วยถ้าของเราเต็ม อืม อืม อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย
ฮะ
วัวตีโดนไอ้นี่แตกแล้วกระเด็นได้ตังค์ได้ของเพิ่ม เฮ้ย จะ สามพันแปดร้อย แล้วกดแป๊บเดียวเอง โอ้ นี่ นี่เก็บเร็ว เก็บเร็วมากเลย ได้อะไรไม่รู้ทุกคน
พี่ฝนเต็มแล้ว
พี่เอกก็จะเต็มแล้ว นี่ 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 ปัง
เต็มแล้วไปก่อนนะ
เต็ม เต็มแล้ว เต็มแล้ว ขึ้นสีแดงมาแล้ว
อ่า เต็มแล้ว
ต้องรีบไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมไปว่าจะต้องเอามาเก็บ
นี่ โอ้โห ไข่ อ๋อ นี่ตัวอะไร ตัวฮีโร่ นี่มีไข่ทองคำด้วยเหรอ
โอ้มีเยอะมากเฮ้ยมีมีปุ๊กปิ๊กด้วย
ห้าร้อยตั๋ว
นี่มีโอ้ห้าร้อย
สองพันตั๋ว
โอ้โหโอ้โหนี่ปุ๊กปิ๊กนายแพงไปไหมอ่ะ
ฮะ โห เฮ้ย ไข่ทองคำ ห้าสิบตั๋วเองพี่ฝน
ห้าสิบมีแค่ไหนอ่ะ
แล้วเรา
มีแค่สาม
เรามีตั๋วอยู่แค่เท่าไหร่
พี่ฝนมีมีแค่สาม
อยู่ตรงไหนอะ ตั๋วหาไม่เจอ
ตัวอยู่ตรงไข่เนี่ย
ตรงรูปไข่นะ อ่าดูดิ
ใช่แล้ว
ตั๋ว อ้าว ไม่เห็นมีสักอันเลยของพี่เอก ของพี่เอกไม่มีตั๋ว
อ่าของพี่ฝนมีตั๋วอยู่แค่สามอันดูท่าทางมันจะได้ยากนะเนี่ย
งั้นเดี๋ยวพี่เอกออกไปลองดูที่ว่าเขาจะมีโค้ดตั๋วหรือเปล่า เผื่อได้ไข่ทองคำสักหนึ่งอันนะพี่ฝนนะ โอ้โห พี่ฝน ใส่ไปจนหมดทุกอันแล้วอะ
ใส่อะไรมาเหรอ
ใส่โค้ดที่เขาให้มาหมดทุกอันแล้วอะ ยังขาดอีกต้องเจ็ดตั๋วแน่
โอ้น่าเสียดายจังเลยแล้ววิธีการหาตั๋วมาหาไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันใครรู้บอกไว้หน่อยแล้วกันนะ ตอนนี้พี่เอกได้มาต้องหลายอย่าง ไม่รู้เอาไว้ใช้ทำอะไร เอาไว้คราวหน้าเราค่อยมาดูกันใหม่แล้วกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวขอกลับไปดูผึ้งของเราก่อนนะทุกคน
อุปกรณ์เสริมมีเยอะแต่ไม่รู้ว่าทำอะไร
อืม ไว้เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาบอกแล้วกันว่าอะไรทำอะไรได้บ้างนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อคราวหน้านะ เดี๋ยวคราวนี้นี่พี่เอกจะต้องอัปเกรดพวกนี้ให้มันแรงๆไปก่อน แล้วมาเจอกันใหม่คราวหน้านะทุกคน ก่อนอื่นนี่เอาเยลลี่ใส่เข้าไปเลยนี่ ฟาบ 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 อื้อหือ พี่ฝน เขาชอบกินเยลลี่นะ แล้วก็มีรอยัลเยลลี่เนี่ย อัปเกรดได้ดีมากเลยเนี่ย
ของอร่อยใครๆก็ชอบ
เอ้ย พี่เอกได้ผึ้งพิเศษมาอีกแล้ว โอ
โอ้สุดยอด้ไปเลย
โอ้เอารอยัลเยลลี่ยัดเข้าไปให้เต็มๆเลยนี่แน่ นี่แน่ ใส่ให้หมด ใส่ให้หมดทุกโตเลย นี่ ใส่เลย ใส่เลย ฟาบ นี่ กลายเป็นผึ้งกล้าหาญ